คืนนี้มีเรื่องเล่า
ถนนห่าผี วันนี้ผมมีเรื่องหลอนสยองขวัญมาเล่าสู่กันฟัง เป็นถนนเส้นหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการที่ขึ้นชื่อว่าผีดุมาก จนรายการวิทยุที่ทำเกี่ยวกับเรื่องผีในสมัยนั้นยังต้องมาลองของเลยทีเดียว ต้องบอกก่อนว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสมัยเมื่อ 20 ปีที่แล้วครับ เป็นทั้งประสบการณ์ตรงและได้ยินได้ฟังจากคนใกล้ชิดในละแวกนั้นและต้องขออโหสิกรรมแก่ทุกดวงวิญญาณที่จะกล่าวถึงด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ถนนที่จะเล่านี้เป็นถนนที่แยกมาจากถนนหลัก และอยู่ในความดูแลของหน่วยงานราชการ ทำให้ตอนกลางคืนถนนเส้นนี้ค่อนข้างเปลี่ยว สมัยนั้นไฟทางไม่มีครับ แต่พอจะเห็นหนทางอยู่บ้างก็มาจากเสาไฟของหน่วยงานราชการที่ปักเสาเอง และไฟนีออนจากป้อมยามแต่ละจุด เรื่องที่ 1 ผีนักร้องตายโหงมันสมองกระจายเต็มถนน ความเฮี้ยนของสาวนักร้องกลางคืนที่เลิกงานช่วงตีสาม เธอขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านแต่กลับถูกมอเตอร์ไซค์เด็กแว้นเฉี่ยวชนจนล้ม แล้วถูกรถกระบะลากร่างเธอคนนี้ไปกับถนนจนสภาพเละ ชิ้นเนื้อและมันสมองกระจัดกระจาย เธอตายคาที่ ทั้งคราบเลือด รอยลาก เห็นชัดเจนเป็นทางยาวนับ10 เมตร ในตอนนั้นเหตุการณ์นี้ถือว่าหลอนคนในละแวกนั้นมาก หลังจากเหตุการณ์ผ่านไป3วัน เริ่มตั้งแต่ช่วงโพลเพลถึงกลางดึก หมาแถวนั้นจะหอนรับกันเป็นทอดๆ และจะได้ยินเสียงรถชนกัน บวกกับเสียงผู้หญิงกรีดร้องโหยหวนตลอดเวลา จนไม่มีใครกล้าผ่านไปมาในช่วงนั้น แม้กระทั่งคนที่เฝ้าป้อมยามตรงนั้นก็อยู่ไม่ได้ ต้องขอย้ายออกไปเฝ้าป้อมอื่นกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นถึงแม้ทางญาติจะนำพระมาสวดเชิญวิญญาณออกไป แต่คาดว่าจะไม่เป็นผล เพราะหลังจากนั้นก็ยังมีคนเห็นผู้หญิงนั่งอยู่กลางถนนพร้อมเสียงกรีดร้องโหยหวนอย่างทรมานอยู่เช่นเคย เรื่องที่ 2 ราวสะพาน จุดจบของศพนับสิบ จุดนัดพบของบรรดานักตกปลา แก๊งวัยรุ่น หรือคู่รักที่มาสร้างความโรแมนติกให้แก่กัน แต่จุดนี้แหละเป็นที่มาของเรื่องลี้ลับที่นำไปเล่าต่อกันมากที่สุดอีกจุดหนึ่ง สะพานนี้ถือเป็นจุดชมวิวที่น่าสนใจเพราะจะไม่มืดมาก เนื่องจากมีไฟสปอตไลท์จากโรงเรียนและศูนย์สัตว์น้ำใกล้ๆ รวมทั้งเป็นผืนน้ำที่กว้างออกไป ทำให้มีคนจากที่ต่างๆมานั่งเล่น มานั่งตกปลากันอยู่เป็นประจำ แต่ในระหว่างที่นั่งเพลินๆกันอยู่นั้น ก็มักจะมีคนได้ยินเสียงรถยนต์ที่เหยียบเบรกเสียงดังมากพุ่งเข้ามาบริเวณนั้นจนหลายคนตกใจ บางคนร้องโวยวายออกมา แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น บางคนก็เคยเห็นกลุ่มคนนั่งอยู่นอกราวสะพาน แต่พอหันไปดูอีกทีก็หายไปแล้ว ไม่มีใครหาคำตอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ จะมีก็แค่คนในพื้นที่เท่านั้นที่รู้ว่าตรงราวสะพานฝั่งโป๊ะเรือ เคยมีรถกระบะเสยราวสะพานเทกระจาดตายร่วม5ศพ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะกลางคืนนะครับที่คนมักจะเจอ สะพานนี้ช่วงเช้ามืดที่พ่อค้าแม่ค้าไปตลาดเช้ากัน หรือคนที่มาวิ่งออกกำลังกาย ที่จะได้เจอได้เห็นกันบ่อยๆ ก็คือผู้ชายนั่งยองๆบนราวสะพาน หันหน้าออกไปทางแม่น้ำ หลังจากที่เราผ่านหลังของผู้ชายคนนั้นไปได้ไม่ถึง10เมตร เสียงกระโดดลงน้ำดังตุ้ม พอวิ่งกลับไปชะโงกดูก็พบว่าน้ำนิ่งสนิท และรู้ทันทีเลยว่านั่นไม่ใช่คน ยิ่งได้ฟังจากคนที่เขาเคยเจอมากับตัวนะคุณ บอกเลยว่าน่ากลัวมาก เพราะบางคนที่เขาวิ่งย้อนกลับไปดูเพราะคิดว่าคนฆ่าตัวตาย แต่สิ่งที่เห็นคือผู้ชายคนนั้นเกาะกับเสาตอม่อสะพาน แลบลิ้นเลียพวกหอยพวกเพรียงที่เกาะตามโคนเสา เลือดเต็มปาก จากนั้นก็กระโดดลงน้ำหายไป เรื่องที่3 ศาลารอรถ ที่สิงสถิตของสัมภเวสี ศาลารอรถหลังคาสูงที่สร้างจากไม้ บนถนนเส้นนี้มีอยู่3หลัง ในจำนวนนี้จะมี1หลัง ซึ่งอยู่ตรงบริเวณที่เกิดอุบัติเหตุนักร้องสาวเสียชีวิตพอดี ที่เมื่อก่อนนี้ใครมานั่งรอรถตอนฟ้ามืดต้องได้เจอดีกันแทบทุกราย บางคนเล่าว่าอยู่ดีๆศาลาก็สั่นทั้งหลังเหมือนมีใครเขย่า บางคนก็เคยเห็นขาคนห้อยลงมาจากคือ บางคนขับรถผ่านเหลือบมองเข้าไปก็เห็นเป็นเงาดำๆนั่งอยู่เต็มศาลา ปัจจุบันศาลารอรถหลังนี้ได้รับการซ่อมแซมจนสามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง จากที่เมื่อก่อนสภาพผุพังจนไม่มีใครใช้ แต่คืนวันพระวันโกนบางครั้งก็ยังมีคนเห็นเงาดำๆนั่งอยู่เต็มศาลา ส่วนอีก2หลังที่เหลือ หลังหนึ่งทุบทิ้งไป และอีกหลังเปลี่ยนเป็นศาลาปูนแบบในเมือง แต่หลังนี้กลับใช้ไม้แบบดั้งเดิมไม่เปลี่ยนแปลงไม่รู้ว่าเพราะอะไร เรื่องที่ 4 สุสานซาก แหล่งชุมนุมวิญญาณ พอมีเรื่องร่ำลือว่าถนนนี้ผีดุ ก็จะมีคนมักง่ายนำซากศาลพระภูมิ ศาลเพียงตา รูปปั้นตายาย และของไม่ดีที่รื้อมาจากสถานที่ต่างๆ แล้วนำมาทิ้งรวมกันไว้ตรงริมทางบริเวณที่เลยจากสะพานผีดุมาไม่ถึง200เมตร พอซากศาลเริ่มมีจำนวนมากขึ้น บรรยากาศตรงนั้นก็ยิ่งน่าขนลุก คนที่ผ่านไปมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน่ากลัว คำโบราณกล่าวไว้ว่า บ้านหลังเก่า หากไม่มีคนอยู่ สัมภเวสีผีเร่ร่อนจะมาอาศัยอยู่แทน ซากศาลเก่าก็เช่นกัน แล้วก็เป็นไปตามคำโบราณว่าไว้ สารพัดแบบที่คนจะโดนผีหลอกตรงบริเวณนั้น วิ่งป่าราบไปหลายราย หนักๆเลยก็ตัวผมกับครอบครัวนี่แหละ คืนนั้นเวลาประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง เรานั่งรถตู้กลับมาจากต่างจังหวัด สิ่งที่เราเห็นพร้อมกันทั้งคันรถคือ กลุ่มคนที่ใส่ชุดขาวยืนอยู่ข้างทางประมาณ 5-6 คน คนขับเขาเปิดไฟสูงสาดให้เห็นตั้งแต่ไกลๆ แต่พอขับเข้ามาใกล้ๆเท่านั้นแหละ ที่ยืนเรียงกันอยู่หลายๆคนนั้นไม่มีหน้าเลยสักคน ใบหน้าขาวโพลนไปหมด ผมนี่กระโดดกอดแม่แล้วร้องไห้เลย ทุกคนในรถเงียบกันหมด พอมาถึงหน้าบ้านเขาก็คุยกัน แต่ตอนนั้นผมยังเด็กเลยจำอะไรไม่ค่อยได้ แต่ภาพคนไม่มีหน้านั้นผมยังจำติดตาไม่มีวันลืม ปัจจุบันถึงแม้ว่าถนนเส้นนี้จะไม่ได้น่ากลัวเหมือนแต่ก่อน เพราะหน่วยงานราชการมาติดตั้งไฟส่องสว่างแล้ว รถราก็มากขึ้น สภาพเปลี่ยนไปตามยุคสมัย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อเหลือเกิน นั่นคือ อาถรรพ์สิ่งลี้ลับของถนนเส้นนี้ก็ยังคงอยู่และไม่ได้หายไป ช่วงที่ผมเขียนบทความนี้อยู่ เมื่อคืนก็เป็นวันลอยกระทง เกิดอุบัติเหตุที่ผมเพิ่งมาทราบข่าวเมื่อเช้า เพราะคนเจ็บเป็นเพื่อนที่ทำงานผมเอง คือรถมอเตอร์ไซค์ล้ม2คัน มีคนตาย1 บาดเจ็บ2 แล้วสิ่งที่เพื่อนผมเล่าให้ฟังก็คือ หมาดำตัวใหญ่มากไม่รู้โผล่มาจากไหน วิ่งตัดหน้ารถมัน พอเห็นมันก็ตกใจ เลยหักรถลงคูน้ำข้างทางเลยเจ็บกันไม่มาก แต่รถเพื่อนอีกคันที่นำหน้าไปก่อนมารู้อีกทีคือรถมอเตอร์ไซค์ล้ม ทั้งรถทั้งคนไถลไปกับพื้นถนน หน้าซีกซ้ายดูไม่ได้เลย แขนขาก็ผิดรูป ไปตายที่โรงพยาบาล แต่ไม่มีคู่กรณี เหมือนจู่ๆรถก็เสียหลักล้มไปเอง พอฟังจบผมนี่ขนลุกเลย อย่างว่าคนตายพูดไม่ได้ แต่ผมคิดว่าต้องมีอะไรบางอย่างวิ่งตัดหน้ารถมอเตอร์ไซค์คันนั้นแน่ๆ เลยทำให้เกิดเหตุการณ์สลดแบบนี้ แล้วคุณล่ะ คิดว่ายังไง เรื่องราวทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับ